ใครใช้คู่นี้อยู่บ้างครับ ไอเทมเนี้ยจะทำให้คุณสะดวกขึ้นเยอะ Power Bank Orsen EW31 ที่สามารถแปะชาร์จไร้สายได้พร้อมกันถึง 2 อุปกรณ์ เราสามารถแปะชาร์จ iPhone ได้ และอีกฝั่งเนี่ยก็เอา Apple Watch มาแปะชาร์จคู่กันเป็นแพ็คคู่แบบนี้ได้เลย วงใหญ่แปะชาร์จมือถือหรือเคสชาร์จหูฟังได้สูงสุด 15 วัตต์ ส่วนวงเล็กเป็น Apple Watch ได้ 2.5 วัตต์ เอาสาย Type C เนี่ยมาเสียบรูนี้ สเปคบอก 20 วัตต์ แต่ test ได้ 22 วัตต์ครับ ให้มาแรงกว่าสเปคอีก ชาร์จแบบใช้สายใช้รูนี้เลยครับ ชาร์จได้แรงขึ้นด้วย ไม่มี Apple Watch แปะชาร์จแค่มือถือก็ได้ครับ แปะแนวตั้งแบบนี้ได้เลยครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีขาตั้งมาให้อีกด้วย จะวางแบบแนวตั้งก็ได้ครับ หรือจะแนวนอนแบบนี้ก็วางได้ มีมาตรฐานมอกและพี่ Orsen น่ะเขารับประกันให้อีก 1 ปีเต็มๆแถม trick อีกอย่างหนึ่งครับ เวลานอนเนี่ยเราแปะครบๆไปเลยครับ แล้วเอาสายชาร์จมาเสียบจ่ายไฟให้ power bank แบบนี้ทำแบบนี้จะชาร์จได้ทั้งเซตนี้เลยครับ มือถือ Apple Watch แล้วก็ power bank ตื่นมาเนี่ยเราถอดสายปุ๊บหยิบทั้งหมดเนี่ยไปทำงานได้เลย ผมไปแล้วครับ ตะกร้าแปะไว้แล้วครับ บ๊ายบายครับ